อืมตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นงานบุญใหญ่เนาะ หนองสองห้อง ตอนนี้ก็สิย่างหอมน้องแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปเที่ยววัดหนองสองห้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าวัดเนาะ
มาฮอดทางเข้าวัดแล้วเนาะ อืมตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเนาะ แม่นรถยาทานบ่นี่ ฮะตอนนี้เราก็มาฮอด หน้าวัดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสิพาชมบรรยากาศด้านในเนาะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นงานบุญใหญ่เนาะ หนองสองห้อง งานบุญเนี่ยเพิ่นจัดทุกปีเนาะพี่น้อง น่าจะจัดพร้อมกันกับ วัดภูเนาะ ธาตุพนมจั่ง อ่าตอนนี้มาฮอดงานแล้วเนาะ งานเพิ่นบ่ทันเริ่มนะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อกะเกียมนะ ซื้อ ไปไปเบิ่ง
บ่รู้ว่าเนี่ย
ไป เขาด้านในเนาะบัดนี้ บ่แม่นหรอกเขา เขาประกาศอันนั้นศรัทธา
เขาไปเบิ่งอันนั้นเนาะ มันยัง
นี่ก็จะเป็น บรรยากาศด้านใน ผู้ใดนะ
แล้วแล้วบ่ ลูกกีบ
เมื่อกี้บ่นี่ มันเป็นสาวไว้แท้ เพิ่นมาแกะบะอะไรนะคนนี้เนาะ
ไปเบิ่งเบิ่งภูเอือก เออเขาจะขี่ไปบ่อนนั่นล่ะ เป็นบ่อนเที่ยวนะเองพาไปหา
โอ้เพิ่นเล่าประวัตินะ
สาวดานเมืองจำปาสักที่เจ้าบุญอุ้มพิมพ์เผยแผ่
อืมบรรยากาศภายในงานเนาะ
และ พงศาวดารขุนอุลมที่มหาชีวิต ที่มหาศิลาวีระวงศ์ พิมพ์ออกในความว่าพระแก้ววิเศษนั้นได้กลับไปอยู่ผู้สมปอยนาย้อนย้อนการนำเอาพระแก้วมาเมืองจำปาสักบ่ถูกต้องและเป็นธรรมหมอโขนจึงได้บอก ให้ปฏิบัติแปดข้อ ในการอัญเชิญเอาพระแก้วกลับคืนมาเมืองจำปาสักคืนใหม่ดังนี้ หนึ่งเวลาไปเอาแม่นให้เฮ็ดหอปราสาทเผิงเฮมาสองให้เฮ็ดกองบางสกุลนำหน้าขบวนเฮมาตุกรสามท่าเรือที่จะข้ามต้องข้ามท่าไม้ทางเหนือสี่ตอนข้ามของต้องแต่
หนองสองห้อง เป็นหนองที่เพิ่นขุดหาพระแก้วเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่ หินหินหยังนี่
หินพ่นหินพ่นมันเป็นดิน
หินพ่น เป็นวงมนเนาะ กลมนึง ก้อนเดียวเท่านั้น
บ่ได้
นี่นะพี่น้องเนาะหินพ่นเนาะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นน้องเนาะพี่น้อง แบบนี้ก็จะเป็น ห้องหนึ่งเนาะ ไปพาพี่น้อง ย่างอ้อมน้องเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศ ข้างน้องเนาะ ก่อไผ่นี่เพิ่นคือสิบ่ตัดเลยเนาะคือสิปะ แนวนี้เลย โอ้ยกุ้งปลาคือสิหลายขนาด เอาออกไงเนี่ย บรรยากาศเนาะ เมื่อก่อนเพิ่นก็จะขุด ขุดหาพระเนาะอยู่นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นห้องหนึ่งเนาะแล้วก็เบื้องนั้นก็จะเป็นห้องหนึ่ง เพิ่นขุดแล้วก็สอดเข้ามาหากันเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เอิ้นว่าหนองสองห้องเนาะ
ตัวก็แค่นี้
ผ่านถึงผ่านเทืองเนาะ นายพรานผู้ ออกล่าสัตว์เนาะ เป็นผู้ค้นพบพระแก้วเนาะ ผ่านถึงผ่านเทือง ลูกหลานมาขอโศกขอลาภเด้อมื้อนี้เด้อ หาอยู่หากินก็ขอให้ได้
ที่เพิ่นไปออกมาก็ทำทาง มีหอดตัวนี้
เป็นแล้วตามหัวนี่แหล้วนี่
มันออกใหม่เนี่ย
แม่นเฮ็ดไหม
ที่หอดแต่พวกหน่อไม้พอฝันได้ในดอกจาน
ตะกี้เป็นทุ่งนาเบิดแท้นะ
ดอกจานมานี่เอกลอน ดอกจาน
ดอกจานนะพี่น้องเนาะ ต้นเราบ่ได้เห็นดอกจาน ดอกจานพี่น้อง
กำลังเป็นเล่าเบาเป็นคนดี
มีตู้บริจาคเนาะ เพิ่นน่าจะไปแห่แต่เทิงภูเนาะลงมาเนาะ
แม่กับคุณ
ชึบ ตอนนี้ก็สิย่างหอมน้องแล้วเนาะ
น้อยกินโคม
<laughs>
เป็นหัตถกรรมตำเนาะตำผูกท่อไม้และเป็นปลาข้าวมาเนาะ
จ้าได้เวลากลับบัดนี้ มื้อใดเพิ่นบุญใหญ่เพิ่นบัดนี้
มันค่ำ
สิบ สิบสี่เนาะ
โดยสิบสี่ค่ำได้บ่วันที่
สี่ครับ
วันที่สิบ สิบเอ็ดนะ เป็นวันที่บ่แม่นวันที่สิบเอ็ดเลยนะ
เบิด
นี่เดี๋ยวมันอยู่
เพิ่นสิตั้งวงอยู่ไสเดะเนาะ
อยู่ไหนอยู่เบื้องนั้นหั่นเด้
เรื่องนี้บ่จัก
อยู่เบื้องนั้น